ปังจริงครับ อันนี้ยืนยันเลย อันนี้เป็นองค์ finale ของเรานะครับ องค์ยืน6กร
องค์ finale
ใช่ แต่อันเนี้ยที่มือผมยังไม่ใส่อะไรนะครับ แต่เครื่องประดับอ่ะผมจะเน้นเป็นสีทองสีทองและสีรุ้ง เห็นไหมครับพริ้วปิวไหว สวยดูแบบอลังการมากๆ ดูตานะสวยไหมครับ สวยงามมาก
เมียมากมากเออ
เมียมากมากอันนี้พระเตี่ยวก็ดูดิ เล่นพลอย คนทำนี่คือไปตรวจวัดสายตาใหม่แล้วครับ
<laughs> เพราะว่าแสงเข้าตา <laughs> นะคะ
ก็จะมีอีกหนึ่งองค์6กรยืนเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นพิเศษเหมือนกัน
ค่ะคุณผู้หญิงคุณผู้ชายท่านไหนที่สนใจในส่วนขององค์พระพิฆเนศเบบีนะคะสามารถ capture แล้วก็แจ้งแอดมินได้เลยนะคะ
ใช่ อันนี้องค์แม่หยัวของเรา
แล้วก็ โอ้โห
อย่างที่ผมบอกละครจบเราไม่จบครับ เราต่อยอด
<laughs>
อันนี้สวย อันนี้พิเศษคือเราจะมีการเพ้นตรงหน้าผากตรงงวงนะครับ แล้วทรงเครื่ององค์นี้ก็จะเป็นสีทองสีรุ้ง ครับ
มีคำถามมาค่ะพี่นพทางร้านมีองค์เปล่าไหมคะ
องค์เปล่าเรามีครับ แต่ว่า เราให้เฉพาะราคาส่งก็คือ10องค์ขึ้นไปนะครับ เราจะไม่มีองค์เปล่าแบบว่าขอบูชาองค์เดียวเป็นองค์เปล่า อันนี้เราไม่มีให้บูชานะครับ
โอเคค่ะ
ท่านใดที่แบบอยากจะแบบทำธุรกิจเพิ่ม สนใจองค์ของเราก็ลองติดต่อสอบถามมาทาง inbox ดูก่อนก็ได้นะครับ
ได้เลย
แล้วผมจะได้ส่งรูปตัวอย่างให้ดู สวยไหมครับ อันนี้สไตล์แม่หยัว
ไม่ยั่วมากยั่วยั่ว
ใช่